เปิดดวงกันยายนประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน ลัคนาราศีมีนจะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ ต้องสวัสดีทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช anel ของอาจารย์เกตเทวาครับ และบอกไว้เลยนะครับถ้าอยากให้ดูดวงแม่นๆนะครับดูที่ลัคนาเกิดครับตรงกว่าแค่ราศีเกิด แต่ถ้าอยากรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงก็ยินดีผูกดวงให้ฟรีครับ แค่บอกวันเดือนปีพศเกิดจังหวัดเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนแบบที่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็ฝากไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับจะไปผูกดวงดูลัคนาเกิดให้นะครับและเมื่อตอบแล้วก็ไปฟังได้เลยนะครับจะแม่นยำตรงอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้ และที่สำคัญนี่เป็นการทายดาวจรนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับก็คือ ดวงดาวนะครับของลัคนาราศีมีนครับ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนี้ครับ จะมีดาวเกตดาวอังคารดาวศุกร์ย้ายนะครับ แล้วก็มีดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ยังพักองศาตลอดครับ ก็มาเริ่มกันที่การเงินเลยนะครับ ก็ต้องบอกข่าวดีเลยนะครับได้เฮกันดังๆเลยนะครับสำหรับชาวลัคนามีนนะครับ เพราะดาวอังคารครับดาวการเงินเราเนี่ยครับ ย้ายในวันที่หกกันยายนนี้แล้วนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นหลังหกกันยาไปนี้เงินทองกลับมาแล้วครับ อ่าจากร้ายกลายเป็นดีได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าเรียกว่าได้สักทีครับรอมานานนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงครับ แสดงว่าเราต้องขยันทุ่มเทมุ่งมั่นฝ่าฟันไปยุคและต่อยอดให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้นะครับจะดีมากก็จะได้เงินได้ทองนั่นเองนะครับตรงนี้ ได้จากน้ำพักน้ำแรงครับต้องเหนื่อยต้องออกแรงอยู่แล้วนะครับ อ่าหรือได้จากแฟนคู่ครองก็ได้นะครับ เพราะว่าไปอยู่ในภพปัตตนิครับและดาวพุธตัวแทนภพปัตตนิก็เป็นเกษตรครับโอ้โหเรียกว่า แฟนดูดีมากครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะครับหรือหุ้นส่วน ใครทำงานแบบมีหุ้นส่วนอยู่นะครับก็คุยกับหุ้นส่วนเยอะๆนะครับจะมีผลประโยชน์ร่วมกันเพศตรงข้ามผู้ชายก็ผู้หญิงผู้หญิงก็ผู้ชาย นะครับแล้วก็บ้านรถอะไรอย่างนี้นะครับก็มีส่วน ที่จะช่วยเราได้ด้วยแต่บอกเลยนะครับว่าจะมีปัญหากันก่อนที่จะได้เงินสมมติตอนแรกคุยกันเอ๊ะเหมือนจะไม่ได้นะครับไม่ต้องแปลกใจคุยต่อลุยต่อเลยครับสุดท้ายแล้วตอนจบคือจะได้เงินนั่นเองนะครับตรงนี้เพราะอังคารกับพุธเป็นคู่วิวาทะครับคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นต้องมีปัญหาก่อนครับถึงจะได้ตังค์ครับ และถ้าจะได้เนี่ยก็เน้นเลยครับ จากคำพูดคำจาการสื่อสารออนไลน์ไลฟ์สด นี่ได้หมดนะห้ามเก็บตัวครับ อย่ามีโลกส่วนตัวอย่าอยู่คนเดียวอันนี้จะจนเลยนะครับในช่วงนี้ พบปะผู้คนจะรวยเก็บตัวจะจนพบปะผู้คนจะรวยครับนี่ชัดเจนนะ แต่ที่สำคัญนะครับสวดคาถาเงินล้านคาถาพระเศรษฐีนวโกฏ คาถาจักรพรรดิอะไรแบบนี้นะครับ คาถาค้าขายดีอะไรแบบนี้นะโอ้โหเสริมไปเลยนะครับจะยิ่งดีครับเสริมกับเรื่องเงินเรื่องทองครับจะปังมากในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องการงานครับ ดาวการงานแล้วก็คือดาวพฤหัสครับยังเดินพักองศาอยู่อยู่ในภพวินาศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังต้องระมัดระวังในการทำงานให้ดี นะครับทำอะไรต้องรอบคอบตรวจสอบตรวจทานให้ดีนะครับ หรืองานเก่าๆก็ได้ครับเอากลับมาทำนะครับ แต่ช่วงนี้ดูแล้วจะมีคนช่วยครับเพราะดาวอาทิตย์คู่มิตรกับดาวการงานเนี่ยมาเล็งกันครับมาเสริมมาช่วยเห็นไหมหรือใครที่ทำกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะรุ่งครับจะดีอืม คนทำงานประจำนะครับโดยเฉพาะงานเอกสารบัญชีตัวเลขเอออันนี้ดูในมุมที่ดีครับ ดาวพุธโดดเด่นนะครับ หนึ่งถึงสิบห้า กันยานี้นะตั้งใจทำรุ่งเรืองครับเจริญ และที่สำคัญถ้าเป็นงานทั่วไปก็อย่าออกจากงานในช่วงนี้นะครับ เพราะดาวการงานเป็นวินาศนี่ถ้าออกนี่จบเลยนะ ติดขัดอะไรมีอะไรไม่ชอบเอ่ยหัวหน้าไม่ดีเอ่ยมีปัญหาอะไรมีอุปสรรคอะไรนะครับให้อดทนไว้ครับเดือนหน้าดาวพฤหัสย้ายดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ รู้ไว้เลยนะครับตรงนี้ ส่วนคนทำธุรกิจบ้างครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ต้องรีบต้องร้อนถ้าใครทำกับแฟนด้วยอ้าวก็ช่วยกันเลยนะช่วงนี้ดาวประจำตัวเราอ่อนแอแต่ดาวแฟนแข็งแรงเราก็ให้แฟนช่วยนะครับ หรือเราก็เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะมีมุมช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนเยอะๆนะครับช่วงนี้ศึกษาหาความรู้ให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำได้นะหรือถ้าทำอะไรก็ต้องมีซิกแซกซิกแซกไม่ได้ไม่ดีนะก็คือมีแผนสำรอง มีเช่นวางแผน A ก็ต้องมี B C D E F อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกล เดินทางไปติดต่อเขาไม่ได้ไปเจอตัวเขาไม่ได้ก็ไปด้วยไปด้วยโลกออนไลน์ไงแชทอะไรอย่างเงี้ยแทนได้นะครับ หรืองานเบื้องหลังงานแก้ปัญหา ทำแล้วจะขึ้นนะครับในช่วงนี้หรืองานเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรพวกนี้ครับติดต่อต่างชาติจะดีนะครับ ต่อมาครับเรื่องความรักกันบ้างครับ ความรักก็ดีขึ้นเลยนะครับเพราะดาวพุธมาเนี่ยนะแล้วก็เรียกว่าอยู่กันถึงวันที่สิบห้ากันยาเลยนะ ตั้งแต่ต้นเดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะดีขึ้นแฟนช่วยได้ไงเห็นไหมติดขัดอะไรก็บอกแฟนแฟนเป็นทั้งเกษตรและอุดอ่ะเขาจะทำงานหลายอย่างทำหลายหน้าที่ก็คือหนึ่งเขาจะทำงานเขาเองสองอาจจะมาช่วยเหลือเราได้ไงเห็นไหม แต่ก็ต้องบอกนะว่าอังคารกับพุธมันทะเลาะกันง่ายครับเพราะนั้นต้องพูดกันดีๆอย่าใช้อารมณ์นะครับอ้อนไว้ได้แน่นะครับนี่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ ที่สำคัญครับคนโสดครับ ก็ฮอตนะครับกำลังมีเสน่ห์ มีคนสนใจก็ได้นะเพราะดาวมา ดีเหลือเกินนะ ขอไลน์ขอเบอร์ขอคอนแทคไว้นะ ก็ให้ไว้ได้นะครับแต่เขาจะดูแล้วเป็นคนมีตำหนิต่างชาติเป็นม่ายอะไรแบบนี้เป็นคนสู้ชีวิต นะครับ ไม่ใช่ว่าคนลูกคุณหนูนะต้องบอกเลยต้องเป็นแนวแนวนี้ พูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะศึกษาเรียนรู้ไปก่อนได้ไม่ต้องรีบครับ อยู่ร่วมกับดาวอังคารด้วยมีเกณฑ์นะอาจจะเรียกว่ามาเปย์เราด้วยก็ได้นะครับตรงนี้นะ เพราะนั้นเราต้องได้เงินนะอย่าไปให้เงินเขานะไม่ใช่ว่าดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องคนรักอะไรเงี้ยเรามีแฟนช่วงนี้มีคนสนใจมาจีบแล้วเราก็ให้ตังค์เขาไม่ใช่นะเราต้องได้นะครับ นะเราจะเป็นคนมีตำหนิแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเรื่องสุขภาพกันบ้างครับ ก็ยังต้องดูแลนะครับเพราะดาวตัวเองยังเดินถอยหลังพักองศานะครับยังมีมุมที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับอาจจะเป็นโรคเก่ากำเริบ มีอะไรบ้างครับลำไส้ไส้ติ่งริดสีดวงหลอดลมแผลในปากร้อนในเคี้ยวอาหารให้ช้าๆนะครับติดคอกัดลิ้นมีแผลได้นะครับ นะอันนี้ก็ต้องฝาก หรือดาวอาทิตย์เห็นไหมครับโคจรอยู่ในเรือนอลิมีดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนอลิกับมรณะนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสพักเนี่ยเห็นไหมไฟช็อตน้ำร้อนลวก ตาซ้ายชายตาขวาผู้หญิงมีปัญหาอะไรพวกนี้นะอ่าเพราะนั้นก็ไม่ประมาทครับในช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพเยอะๆนะครับออกกำลังกายด้วยจะดีมาก นะครับ โชคลาภครับ ดาวโชคลาภก็ดาวเสาร์นั่นเองครับยังโดดเด่นอยู่ครับเป็นเกษตราธิบดีแต่เดินพักองศาครับ ก็ยังถูกได้นะครับงวดที่แล้วก็พักก็ยังมีคนถูกอยู่ครับซื้อกับคนเก่าๆคนเดิมๆแล้วตอนนี้ดาวเกตครับเลขเก้าเห็นไหมครับ ย้ายวันที่สามกันยาครับไปเล็งกับดาวเสาร์เห็นไหมดาวโชคลาภเราเนี่ยแสดงว่าเทพเทวาฝันแม่นนะไหว้พระสวดมนต์ทำบุญเยอะๆจะดีนะครับ เลขที่จะได้บางทีต้องซิกแซกนะ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอะไรอย่างนี้นะครับดักหน้าดักหลังตามเลขเก่าๆเลขบ้านเลขรถก็ได้นะช่วงนี้ก็ดูดีนะครับ มีมุมที่จะออกอ่าหรือถ้าจะเสี่ยงก็ แนะนำครับไม่ซื้อแบบที่ที่มันสว่างมากอ่าซื้อที่ร่มๆหรือซื้อตอน ตะวันตกดินอ่าหกโมงไปแล้วอะไรอย่างนี้นะครับสถานที่เก่าแก่จะดีวัดโบราณวังโบราณอะไรสถานที่โบราณโบราณหน่อยนะซื้อสถานที่แบบนี้จะเสริมดวงนะครับเทวาลัยไปรษณีย์ก็ได้อ่าขนส่งที่ใกล้น้ำอะไรอย่างนี้นะ หรือถ้ามีแฟนก็ไปซื้อกับแฟนได้เลยนะครับเออจะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ในเรื่องโชคลาภด้วยนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องบริวารลูกบ้างครับ นะก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ต้องดูแลให้ดีครับมีมุมแปลกๆเพราะดาวเกตย้ายวันที่สามกันยาไปเนี่ยที่อยู่ในเรือนปุตตะนะ แนะนำพาลูกไหว้พระสวดมนต์ทำบุญจะดีมากแคล้วคลาดและปลอดภัยครับนี่นะเน้นทำบุญไปเลยจะดีหรือไม่งั้นลูกเราก็จะมีอารมณ์แปลกๆฝันแปลกๆเห็นอะไรแปลกๆก็ได้แต่ถ้าเราพาไปทำบุญก็จะเสริมดวงชะตาครับ แต่ถ้าเป็นลูกน้องมีมุมไม่ไม่ฟังอะไรอย่างนี้นะ วางแผนดีๆหรือหาคนมาช่วยดูอีกทีก็จะดีกว่านะครับ ต่อไปครับ สุดท้ายแล้วครับครอบครัว เป็นอย่างไรกันบ้างก็คือดาวพุธนะครับ เป็นเกษตราธิบดีช่วยเราได้ครับ แต่คุยกันดีๆนะครับอย่า ทะเลาะกันนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้ตังค์ถ้าไม่ชวนทะเลาะจะได้เงินได้ทองเลยนะเออมันจะสัมพันธ์กับดาวการเงินเราไงเพราะนั้นต้องคุยกันดีๆเข้าอกเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันครับแล้วเดี๋ยวจะนำมาซึ่งเงินทองครับเลขนำโชคฝากไว้ครับห้าสามสี่ศูนย์นะครับขอทุกท่านโชคดี และแนะนำครับไหว้พระพิฆเนศนะครับ อ่าแล้วก็พระเสา ทรงเสือนะครับอันนี้พิมพ์ผิดต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็พญานาคนะถวายหลอดไฟน้ำมันตะเกียงดียาโรงพยาบาลนะครับ ทำได้เลยครับจังหวะนี้ ถ้าฟังแล้วก็อย่าลืมครับกดติดตามครับถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับกดกระดิ่งทั้งหมดด้วยนะครับเพราะจะเหมือนมีอาจารย์เป็นเลขาส่วนตัวให้นะครับเนี่ยอัปเดตก่อนก็ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับเพราะนั้นติดตามได้เลยแต่ที่สำคัญนะครับ ดูดวงแม่นๆกับอาจารย์เกตเทวาได้นะครับดูดวงส่วนตัวต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจรครับ แล้วต้องทำเช่นไรไปรับชมได้เลยครับ แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอทไซน์ เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา